ลูกสาวคะ จะเอายังไงกับมามีคะ หืม ทำไมดุมามีทุกวันเลย อยู่กันมากี่ปีแล้ว ดุตลอดทุกวันทำไมคะ ไม่ไม่รักมามีบ้างเลยเหรอ สงสารมามีบ้างไหม ทำไมถึงชอบดุมามีทุกวันเลย เนี่ยเนี่ยดูดิดุดุไปเลยดุเลยดุเลย เอาเสียงมาเลย เอาเสียงมาเลย เกรี้ยวกราดทุกวันเลยทำไมอ่ะ มามีก็มีหัวใจนะลูก ทำไมหนูไม่คิดถึงมามีบ้างล่ะ หืม ทำไมดุทุกวันเลยมามีก็เสียใจนะ ไม่ดุได้แล้ว โอเคไหมคะลูก โอเคไหมคะ เลิกดุมามีนะ มามีเสียใจนะ เลิกดุได้แล้ว ดุทุกวันเลย เดี๋ยวมีไม่รักนะ พี่พี่ เอฟ ซี คะ น้องโซดาเฮงเกรี้ยวกราดกับมามีทุกวันเลย มามีต้องทำยังไงดี ต้องเอาน้องไปปล่อยวัดใช่ไหม ไปอยู่วัดไหมลูก ไปอยู่วัดไหมลูก ไปอยู่วัดไหมคะ ไปไหม ไปไหม มีเสียใจ